ก่อนหน้านี้ คุณอาจใช้ชีวิตแบบคนที่ต้องวิ่งหา เติมเต็ม หรือเร่งให้มีมากขึ้น เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ขาด คุณเชื่อว่าถ้ายังไม่มีสิ่งนั้น คุณก็ยังไม่พอ แต่วันที่คุณเริ่มรู้สึกจริงๆว่า ฉันมีแล้ว คุณกำลังส่งคลื่นใหม่ออกไป คลื่นที่บอกโลกและจักรวาลว่า คุณไม่วิ่งหนีความพร่อง คุณไม่ทำเพราะกลัวจะไม่พอ คุณกำลังเคลื่อนไหวจากจุดที่เต็มและมั่นคง ความรู้สึกนี้ไม่เกี่ยวกับว่า คุณมีทุกอย่างที่เคยฝันหรือยัง มันคือการรู้สึกเต็ม แม้ยังมีบางสิ่งที่ไม่ได้อยู่กับคุณในตอนนี้ ความรู้สึกนี้ไม่เกี่ยวเลยว่า คุณจะมีครบทุกอย่างที่เคยฝันหรือไม่ คุณอาจยังไม่ได้บ้านในฝัน ยังไม่ได้งานที่ใฝ่ฝัน ยังไม่ได้ไปในที่ที่อยากไป หรือแม้แต่ยังไม่มีคนที่คุณอยากใช้ชีวิตด้วย แต่หัวใจของคุณไม่ผูกความสุขไว้กับสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไป คุณเริ่มมองสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า เวลา สุขภาพ ความสัมพันธ์บางอย่าง ทักษะที่ฝึกมา ประสบการณ์ที่เก็บสะสม แล้วรู้สึกเต็มได้จากสิ่งเหล่านี้ มันคือความเต็มที่เกิดจากการเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่แล้ว ไม่ใช่จากการรอให้สิ่งอื่นมาเติมเต็ม และเพราะคุณไม่รู้สึกพร่อง คุณจึงไม่วิ่งหาเพื่อปิดช่องว่างอีกต่อไป ความเต็มนี้เหมือนภาชนะที่มีน้ำอยู่แล้วครึ่งหนึ่ง แต่คุณเลือกชื่นชม และใช้ประโยชน์จากน้ำที่มี แทนที่จะมองว่าครึ่งที่ขาดหายมันคือปัญหา และนั่นทำให้คุณอยู่กับปัจจุบันได้เต็ม และเคลื่อนไปข้างหน้าโดยไม่กังวล วันที่ 136 เมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่าฉันมีแล้ว โลกก็เริ่มส่งสิ่งที่สอดคล้องกับพลังใหม่นั้นเข้ามาให้ เพราะคลื่นของความมั่นคงภายใน คือแรงดึงดูดที่ทรงพลังที่สุด แม้คุณจะยังไม่มีบางสิ่งที่เคยฝันไว้ และนี่แหละคือจุดเปลี่ยน เพราะเมื่อพลังภายในของคุณมั่นคงขึ้น สิ่งที่สอดคล้องกับพลังใหม่นี้จะเริ่มเดินเข้ามาเอง มันอาจมาในรูปแบบที่ไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยคิดว่าจะต้องได้ แต่มันจะเหมาะสมกับพลังที่คุณเป็นในตอนนี้ที่สุด ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่ามีคุณค่า โลกอาจส่งคนที่เห็นคุณค่าแบบเดียวกันเข้ามา ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่ามีความสามารถ โลกอาจส่งโอกาสที่ให้คุณได้ใช้มันได้เต็มที่ ถ้าคุณเริ่มรู้สึกมีความรักในตัวเอง โลกอาจส่งความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องพยายามพิสูจน์อะไรเข้ามา นี่คือพลังของการมีจากข้างในที่ทำให้โลกไม่ต้องรอคุณไปขอ แต่มาเพราะมันตรงกับคลื่นของคุณแล้ว นี่คือพลังของการมีจากข้างใน พลังที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนสิ่งของ หรือความสำเร็จที่คุณสะสม แต่มาจากความรู้สึกเต็มและมั่นคงที่แผ่ออกมาจากตัวคุณ เมื่อคุณอยู่ในสภาวะนี้ โลกไม่ต้องรอให้คุณไปขอ คุณไม่ต้องไล่ตาม แต่สิ่งที่สอดคล้องกับพลังใหม่นั้นจะเริ่มหมุนเข้ามาหาเอง เหมือนแรงดึงดูดที่ทำงานแบบเงียบๆแต่แม่นยำ เพราะคลื่นที่คุณส่งออกไปคือคลื่นของความมั่นคง มันบอกโดยไม่ใช้คำพูดว่า ฉันมีแล้ว ฉันพอแล้ว และฉันพร้อมให้สิ่งที่เหมาะสมเข้ามาเติมเต็ม ตัวอย่าง คุณเลิกวิ่งสมัครงานทุกที่อย่างสิ้นหวัง และกลับมาจัดผลงานของตัวเองให้ชัดแทน ผลคือมีคนติดต่อมาชวนร่วมโปรเจกต์ตรงกับความถนัดของคุณเอง โดยคุณไม่ต้องยื่นใบสมัครเลย เรื่องความรัก แทนที่จะรู้สึกขาดและเร่งหาคู่ คุณเริ่มใช้เวลาทำสิ่งที่รัก ดูแลตัวเอง และสร้างชีวิตที่คุณอยากอยู่ แล้ววันหนึ่ง คุณได้เจอคนที่ชื่นชมในแบบที่คุณเป็น ไม่ใช่ในแบบที่คุณพยายามจะเป็นเพื่อใคร เรื่องเงิน คุณเลิกทำงานเสริมทุกอย่าง เพราะกลัวรายได้ไม่พอ และเลือกโฟกัสกับงานหลักให้มีคุณภาพมากที่สุด ผลคือมีลูกค้าเก่าแนะนำลูกค้าใหม่มาให้อย่างต่อเนื่อง โดยที่คุณไม่ต้องออกไปหางานเพิ่มเลย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของพลังภายในที่เปลี่ยน และเมื่อพลังนั้นเปลี่ยนคลื่นรอบตัวคุณก็เปลี่ยน โลกจึงเริ่มส่งสิ่งที่ตรงกับคลื่นนี้เข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนคุณปรับความถี่วิทยุให้ชัดขึ้น สิ่งที่เคยผ่านเลยไปโดยไม่เคยเจอความถี่ของคุณ ก็เริ่มได้ยินได้เห็นและหมุนเข้ามาหา นี่คือเหตุผลที่โลกเริ่มส่งสิ่งที่ตรงกับคลื่นนี้เข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะคุณวิ่งตามหามัน แต่เพราะคุณกลายเป็นสัญญาณที่ชัดพอให้มันมาเจอคุณ ลองดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ ในเรื่องของงาน หลังจากที่คุณหยุดวิ่งหางานใหม่ โฟกัสการทำงานปัจจุบันให้ดีอย่างเต็มที่ คนที่เคยร่วมงานกับคุณอาจจะสังเกตเห็นคุณภาพงาน จึงแนะนำคุณให้กับอีกทีมหนึ่ง หรือหัวหน้าที่เห็นความใส่ใจในรายละเอียด อาจเสนอให้คุณทำโปรเจกต์ที่มีค่าตอบแทนและโอกาสเติบโตมากขึ้น เรื่องของความรัก คุณเลิกออกเดทแบบเร่งรีบ และใช้เวลาสร้างชีวิตที่คุณอยากอยู่จริงๆ คนที่อยู่ในวงเพื่อนของเพื่อน ซึ่งไม่เคยอยู่ในสายตาของคุณมาก่อน สังเกตเห็นพลังที่มั่นคง และความสุขที่คุณมีในตัวเอง แล้วตัดสินใจเข้ามาทำความรู้จัก หรือบางครั้งเพื่อนสนิทก็จะแนะนำใครบางคนที่คุณรู้จัก เพราะเห็นว่าพลังของคุณนั้นพร้อมแล้ว ในส่วนของตัวอย่างเรื่องเงิน เมื่อคุณหยุดรับงานเสริมที่ทำให้เหนื่อยล้าเกินไป และกลับมาใส่ใจงานหลักให้ดีที่สุด ลูกค้าเก่าที่ประทับใจในคุณภาพของงาน อาจติดต่อกลับมาสั่งซ้ำหรือบอกต่อให้เพื่อนของเขานั้นมาใช้บริการคุณ รายได้จึงเพิ่มขึ้นจากความชัดเจนในคุณภาพ ไม่ใช่จากการวิ่งไล่โอกาสในทุกทิศทุกทาง สิ่งที่เหมือนกันในทุกๆตัวอย่างคือ คุณไม่ได้ดึงดูดด้วยความเร่งหรือพลังที่พร่อง แต่คุณดึงดูดด้วยความมั่นคง และความเต็มที่ที่มีอยู่ในตัวของคุณแล้ว เพราะมันเต็มโลกจึงมองเห็นและส่งสิ่งที่ตรงกับคลื่นนี้เข้ามาเอง มาดูเทคนิค 3 เทคนิค ในการยอมรับความมีแล้วในแบบนักรบกันค่ะ เทคนิคที่ 1 แยกสิ่งที่มีออกจากสิ่งที่อยากได้ แนวทางของนักรบ นักรบรู้ว่าถ้าสับสนระหว่างสิ่งที่มีกับสิ่งที่อยากได้ เขาจะไม่มีวันพอเลย เพราะสายตาจะมองแต่สิ่งที่ขาด จงมองสิ่งที่อยู่ในมือ โดยไม่เปรียบเทียบกับสิ่งในฝัน วิธีการฝึกให้คุณลองเขียน 3 สิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในตอนนี้ ห้ามต่อท้ายด้วยคำว่าแต่ยังไม่พอ คุณอาจจะพูดกับตัวเองตรงๆว่า สิ่งนี้ฉันมีแล้วและมันมีค่ากับฉัน ตัวอย่าง คุณอยากมีเงินก้อนใหญ่เพื่อทำธุรกิจ แต่ตอนนี้คุณมีเพียงคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งและอินเทอร์เน็ตที่บ้าน แทนที่จะบอกว่ามีแค่นี้ทำอะไรไม่ได้ ให้คุณยอมรับว่าฉันมีเครื่องมือพร้อมเริ่มทำการตลาดออนไลน์ และสร้างคอนเทนต์ได้ทันที นี่คือการเห็นค่าของสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว แทนที่จะมองข้ามมันไป เทคนิคที่ 2 หยุดตัดค่าของสิ่งที่มี แนวทางของนักรบ นักรบไม่ดูถูกดาบในมือเพียงเพราะมันไม่ใช่อาวุธในฝัน เพราะคุณค่าของสิ่งที่มีขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้มันอย่างไร ไม่ใช่ว่ามันดูยิ่งใหญ่แค่ไหน วิธีฝึก เลือกสิ่งหนึ่งที่คุณมีแล้ว แล้วหาวิธีใช้ให้เกิดผลในชีวิตตอนนี้ ตั้งคำถามว่า ถ้าฉันใช้สิ่งนี้ให้เต็มที่สุดจะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง ตัวอย่าง คุณคิดว่าทักษะการถ่ายภาพของตัวเองยังไม่ถึงขั้นมืออาชีพ จึงไม่เคยใช้หาโอกาส ให้คุณลองเริ่มจากถ่ายรูปสินค้าของเพื่อนที่ขายออนไลน์ ให้ภาพดูดีขึ้นจนยอดขายเขาเพิ่ม เพื่อนประทับใจ และเริ่มแนะนำคุณให้กับคนรู้จักจนคุณมีงานเสริมจากสิ่งที่คุณเคยมองข้ามไป เทคนิคที่ 3 ส่งคลื่นฉันมีแล้วออกไป แนวทางของนักรบ พลังดึงดูดไม่ได้เกิดจากความอยากได้ แต่มันมาจากความมั่นคงว่าฉันมีแล้ว เมื่อคุณเชื่อและรู้สึกเต็มในสิ่งที่มี คลื่นนี้จะทำให้สิ่งที่สอดคล้องกันมันหมุนเข้ามาเอง วิธีฝึกเลือกหนึ่งสิ่งที่คุณมี แล้วใช้มันในแบบที่ทำให้คนอื่นสัมผัสได้ ไม่ต้องประกาศว่าฉันเก่ง แต่ให้การกระทำของคุณนั้นส่งคลื่นนั้นออกไป สังเกตการตอบสนองจากคนรอบตัว ตัวอย่าง คุณมีความสามารถที่จะฟังคนได้เก่ง จับใจความได้แม่น และทำให้คนรู้สึกปลอดภัยที่จะพูด เมื่อเพื่อนของคุณกำลังเครียด คุณตั้งใจฟังโดยไม่ขัดจังหวะ และทวนสิ่งที่เขาพูดเพื่อให้เขารู้ว่าคุณเข้าใจจริงๆ ผลคือเพื่อนรู้สึกได้รับการเห็นค่า และต่อมาเขาแนะนำคุณให้กับหัวหน้าในโปรเจกต์ที่ต้องการคนประสานงาน เพราะเห็นว่าคุณมีทักษะการฟังและการสื่อสารที่ดี สรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิค 3 เทคนิคในการฝึกการยอมรับความมีแล้ว ในแบบของนักรบ เทคนิคที่ 1 แยกสิ่งที่มีออกจากสิ่งที่อยากได้ มองสิ่งที่มีโดยไม่เปรียบเทียบกับสิ่งในฝัน เทคนิคที่ 2 หยุดตัดค่าของสิ่งที่มี ใช้สิ่งที่มีให้เต็ม แม้มันไม่ใช่เวอร์ชั่นในฝัน เทคนิคที่ 3 ส่งคลื่นฉันมีแล้วออกไป ใช้พลังที่มีให้คนรอบตัวสัมผัส โดยไม่ต้องประกาศ คุณอาจเคยเชื่อว่า การจะดึงดูดสิ่งที่ต้องการเข้ามาในชีวิต ต้องเริ่มจากการเร่งหา เพิ่มสิ่งใหม่ หรือพยายามให้มากขึ้น แต่จริงๆแล้ว ความมั่นคงภายในต่างหากที่เป็นแรงดึงดูดที่แท้จริง วันที่คุณเริ่มรู้สึกเต็มจากข้างใน แม้จะยังไม่มีทุกอย่างที่เคยฝัน คลื่นพลังของคุณก็เริ่มเปลี่ยน และเมื่อคลื่นเปลี่ยน โลกภายนอกก็เปลี่ยนการตอบสนองกลับมาหาคุณ มันเริ่มส่งสิ่งที่สอดคล้องกับพลังใหม่ของคุณเข้ามา อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน โอกาส หรือเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า นี่แหละตรงกับฉันตอนนี้ที่สุด มันเริ่มส่งสิ่งที่สอดคล้องกับพลังใหม่ของคุณเข้ามา มันไม่ใช่เพราะคุณเร่งหาหรือออกไปไล่ตาม แต่เพราะพลังที่คุณมีตอนนี้มันชัดพอจนโลกมองเห็น สิ่งที่เข้ามาอาจไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณเคยวางแผนไว้ แต่มันจะตรงกับสิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้อย่างน่าประหลาด ไม่ว่าจะเป็นผู้คน คุณอาจได้พบคนใหม่ที่มีมุมมอง และพลังงานใกล้เคียงกับคุณอย่างน่าเหลือเชื่อ หรือได้กลับมาเจอคนเก่าในชีวิต แต่ครั้งนี้การเจอกันอยู่บนความเข้าใจและจังหวะที่ใช่ โอกาส คุณอาจได้งานที่ไม่ได้อยู่ในแผนเดิมของคุณ แต่กลับใช้ทักษะและความถนัดที่คุณมีอยู่แล้วเต็มที่ หรือเป็นข้อเสนอที่พอดีกับวิถีชีวิตที่คุณอยากสร้างตอนนี้ เหตุการณ์อาจเป็นคำชวนเล็กๆให้ไปอยู่ในสถานที่ที่คุณได้พบคนสำคัญ หรือเหตุบังเอิญที่พาให้คุณได้คำตอบบางอย่างที่หามานาน ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญล้วนๆ แต่มันมาจากการที่พลังของคุณส่งสัญญาณออกไปว่า นี่คือฉันในตอนนี้ และฉันพร้อมต้อนรับสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนนี้ และโลกก็ฟังสัญญาณนั้นอยู่เสมอ แต่มันยังไม่จบแค่ตรงนั้น เพราะการรู้สึกว่าฉันมีแล้วคือจุดเริ่มต้น แต่การใช้สิ่งที่มีคือการเปิดวงจรใหม่ให้พลังนั้นหมุนเวียน และดึงสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นจริง เมื่อคุณเริ่มใช้สิ่งที่มี สิ่งที่คุณอยากได้จะเริ่มใช้คุณ เพราะสิ่งที่คุณมีไม่ได้มีไว้เก็บ มันมีไว้ใช้ให้พลังของมันหมุนโอกาสกลับมาหาคุณ ในวันต่อไป คุณจะได้เห็นว่าการนำสิ่งที่คุณมีออกมาใช้ ไม่เพียงแต่ทำให้คุณได้ส่งพลังออกไป แต่ยังทำให้สิ่งที่คุณอยากได้มองเห็นคุณได้ชัดขึ้น และเลือกใช้คุณเป็นสะพานให้มันเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณจริงๆ พบกันในวันที่ 137 เมื่อคุณเริ่มใช้สิ่งที่มี สิ่งที่คุณอยากได้จะเริ่มใช้คุณ เพราะสิ่งที่คุณมีไม่ได้มีไว้เก็บ มันมีไว้ให้ใช้พลังของมันหมุนโอกาสกลับมาหาคุณ